สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับ ผมเคนพิพัฒน์พงศ์วันนี้ทางร้านพัฒนาการเฟอร์นิเจอร์ มีที่นอนบัวหลวงมานำเสนอ จะมีคุณสมบัติหลักคือเป็นที่นอนสปริงที่เน้นความทนทานและความคุ้มค่า คุณสมบัติหลักของที่นอนสปริง SuperSpring ประเภทสปริง ใช้ระบบสปริงแบบ SuperSpring หรือ Bonnell spring สปริงแบบต่อเนื่อง ซึ่งเป็นสปริงที่มีความแข็งแรงทนทานออกแบบมาเพื่อรองรับน้ำหนักได้ดี และมีอายุการใช้งานยาวนาน ความแข็งแรง โครงสร้างใช้สปริงหนาถึง 2.3 มิล ซึ่งช่วยให้สปริงแข็งแรงและไม่อ่อนยวบหยาบง่าย ระดับความรู้สึก ให้ความรู้สึกที่นุ่มแน่นนุ่มสบาย ในทุกอิริยาบถมีรับประกัน 5 ปี สนใจสินค้าที่นอนบัวหลวง หาซื้อได้แล้วที่ร้านพัฒนาการเฟอร์นิเจอร์ หรือมาชมสินค้าจริงได้ที่ตำแหน่งร้านอยู่เขตสวนหลวงกรุงเทพ ปากทางพัฒนาการ 51 หรือเข้าค้นหาเส้นทางใน Google Map ได้เช่นกันครับ สินค้าดีราคาถูกต้องร้านพัฒนาการเฟอร์นิเจอร์เท่านั้นครับ ทางร้านเนี่ยมีบริการส่งสินค้าให้ฟรีทุกรายการครับ